ที่ดินแปลงรัก ลุงชูชาติมีที่ดินแปลงหนึ่งที่เขาดูแลมานาน ที่ดินแปลงนี้อุดมสมบูรณ์และสวยงามมาก แต่แล้ววันหนึ่ง ลุงชูชาติก็จำเป็นต้องใช้เงิน เขาจึงตัดสินใจทำสัญญาขาย ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้กับคุณลุงประจักษ์ พ่อของคุณภาคภูมิ คุณภาคภูมิเป็นชายหนุ่มที่เฝ้ามองที่ดินแปลงนี้มานาน เขารู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อรู้ว่าลุงชูชาติกำลังจะขายที่ดิน เขาจึงรีบไปหาลุงชูชาติ เพื่อทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินดังกล่าว ระหว่างที่ยังอยู่ในกำหนดเวลาไถ่ถอน ลุงชูชาติคิดว่าเขาคงไม่มีเงินพอที่จะไถ่ถอนที่ดินคืนได้ เขาจึงไปหาคุณลุงประจักษ์และบอกว่า ผมไม่ขอไถ่ถอนที่ดินคืนแล้วนะครับ ผมขอสละสิทธิ์การไถ่ถอน คุณภาคภูมิรอคอยที่ดินแปลงนี้อย่างใจจดใจจ่อ แต่แล้วเขาก็ได้ยินว่าลุงชูชาติได้บอกกับพ่อของเขาว่าไม่ต้องการไถ่ถอนที่ดินคืนแล้ว คุณภาคภูมิรู้สึกผิดหวังมาก คุณภาคภูมิคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมด เขาจำได้ว่าในสัญญาจะซื้อจะขายที่ทำกับลุงชูชาตินั้น ลุงชูชาติได้โอนสิทธิไถ่ถอนที่ดินให้กับเขาแล้ว คุณภาคภูมิจึงรีบไปหาคุณลุงประจักษ์ผู้เป็นพ่อ คุณภาคภูมิอธิบายให้คุณพ่อฟังว่า ถึงแม้ลุงชูชาติจะบอกว่าไม่ไถ่ถอน แต่ข้อตกลงนั้นไม่ถือเป็นการขายขาดที่ชอบด้วยกฎหมาย ลุงชูชาติยังมีสิทธิไถ่ถอนอยู่ และผมในฐานะผู้รับโอนสิทธิก็มีสิทธิไถ่ถอนได้เช่นกันครับ คุณลุงประจักษ์ยิ้มและพยักหน้า เขาเข้าใจในสิ่งที่ลูกชายพูด คุณภาคภูมิจึงนำเงินมาจ่ายให้กับคุณลุงประจักษ์เพื่อไถ่ถอนที่ดินคืน ในที่สุดที่ดินแปลงนั้นก็กลับมาเป็นของคุณภาคภูมิอย่างสมบูรณ์ ตามที่เขาฝันไว้ ลุงชูชาติรู้สึกโล่งใจ และดีใจที่ที่ดินได้ไปอยู่กับคนที่รักมันจริงๆ คุณภาคภูมิได้เรียนรู้ว่าสัญญาจะซื้อจะขายนั้นมีความสำคัญมาก และเมื่อผู้ขายผิดสัญญาผู้ซื้อก็สามารถใช้สิทธิที่ได้รับโอนมาเพื่อปกป้องสิทธิของตนเองได้ ตั้งแต่นั้นมาคุณภาคภูมิก็ดูแลที่ดินแปลงนี้อย่างมีความสุข และเขาก็จำบทเรียนสำคัญนี้ได้เสมอว่าสิทธิที่ได้รับโอนมานั้นมีค่ามากเพียงใด